ความลับของคำตอบคือคำ
หลังจากที่เราได้ติดตามขยะอลูมิเนียมนะคะ จากร้านรับซื้อของเก่าพี่สมใจย่านอ่อนนุชนะคะ ก็ทำให้เราได้รู้นะคะว่าขยะอลูมิเนียม ไม่ว่าจะเป็นกะละมังกระทะตะหลิวหรือว่าเครื่องดื่มน้ำอัดลมนะคะ ขยะเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะแปรรูปเป็นขาเทียมได้ค่ะ เราก็เลยเดินทางมาที่นี่ค่ะ บริษัทบางกอกแคนเมนูแฟคเจอริ่งจำกัดย่านรังสิตคลองสองค่ะ เพราะว่าที่นี่จะมีการระดมขยะอลูมิเนียมนะคะ จากทั่วทั้งประเทศค่ะ เราจะมาดูที่นี่ค่ะว่าหลังจากที่ระดมขยะมาแล้วนะคะ เขาจะเอาขยะเหล่านี้เนี่ยไปไหน และขยะที่จะเอาไปทำเป็นขาเทียมนั้นเนี่ยจะเอาไปทำได้ยังไง เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูค่ะ
แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น
เจอแล้วอ่ะ สถานที่เก็บอลูมิเนียมมูลนิธิขาเทียมพระราชทาน
ไม่ได้มีเพียงทางเส้นเดียวนั้น ทางหนึ่งทางอาจพาไปไกลแสน
เนี่ยนะคะ ขยะจริงๆเหรอเนี่ย
แต่ที่จริงความลับของคำตอบ มันคือคำถามต่อไป
ถ้าจะให้แบ่งประเภทของขยะอลูมิเนียมณตอนนี้อะค่ะ มันจะแบ่งออกเป็นกี่ประเภทอะคะ
จริงจริงๆถ้าทุกคนรวบรวมมาแล้วเนี่ยนะคะให้พี่พี่ก็จะแบ่งเป็นสามอย่าง
ค่ะ อืม
สามเบอร์แค่นั้นเอง
แบ่งเป็นสามเบอร์
ใช่ค่ะคืออลูมิเนียมล้วนๆเบอร์ที่หนึ่งอย่างเงี้ย
ค่ะ อันนี้คือเบอร์ที่หนึ่ง
ใช่ค่ะ ก็คือล้วนๆเลยนะคะ เบอร์ที่หนึ่ง
ประเภทที่หนึ่งก็คือเป็นฝากระป๋องเพียวๆเลยไม่มีอะไรเลย
อ่าเพียวๆเลย ใช่ ที่สองที่เราคิดไว้ก็คือที่มันปนพลาสติกประเภทที่สามก็คือที่มีฝาน้ำ
จ้ะ อย่างขยะอลูมิเนียมทั้งหมดตรงนี้ค่ะ ส่วนไหนคะที่เขาเอาไปทำเป็นขาเทียม
ทุกส่วนเลยสามารถที่จะนำไปหลอมใหม่
อืม
แล้วจากนั้นก็นำไปฉีดเข้าแม่พิมพ์
อืม
ตามชิ้นส่วนขาเทียมที่เราต้องการ
ก็ไม่ได้หมายความว่าเฉพาะแค่ห่วงของกระป๋องน้ำอัดลมเท่านั้นที่เป็นขาเทียมได้
ของทุกชิ้นเลยนอกจากห่วง นอกจากตัวกระป๋อง
ฝา
แล้วก็
ฝาน้ำดื่มก็ได
ฝาน้ำดื่มก็ได้แล้ว
้ กระป๋องน้ำก็ได้
กระป๋องน้ำก็ได้ กระทะก็ได้
กระทะก็ได้เหรอคะ
ครับ อะไรก็ตามที่ทำด้วยอลูมิเนียมสามารถที่จะนำมาหลอม แล้วก็รีไซเคิลกลับมาใช้กับชิ้นส่วนขาเทียมได้ทั้งหมด
อ๋อ อย่างนี้พอจะอธิบายได้ไหมคะว่าปริมาณของขยะอลูมิเนียมที่เข้ามาที่เนี่ยประมาณอืม
ถัวเฉลี่ยในปีที่แล้วทั้งปีเนี่ยเราได้เดือนหนึ่งใกล้ๆสิบตัน
อืม
เพราะนั้นปีหนึ่งนี่เราได้มาประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบตัน
จาก หนึ่งร้อยยี่สิบ ตันเนี่ยมันถูกนำไปใช้เป็นส่วนหนึ่งของขาเทียมสักเท่าไหร่อะคะ
ปีหนึ่งเนี่ยเราทำขาเทียมอยู่ในราวสัก สามพัน ขา แล้วก็มีรายการซ่อมสัก สองพัน ขาก็เป็นห้าพัน
อืม
ขา บางส่วนก็เกินเราก็นำไปหลอมแล้วก็เก็บเอาไว้
ค่ะ
แล้วถ้าเราเหลือมากๆเราก็นำแล้วก็เอาไปถลุงเก็บไว้เป็นเงินเป็นทองเพื่อจะไปเป็นค่าใช้จ่าย
อ๋อ
ในการทำขาเทียมต่อไปในอนาคต
อย่างนี้ถ้าจะบอกว่าสัก
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย วัตถุดิบได้มาจากที่นี่เนี่ยจะใช่ไหมคะ
เอ่อเอาเป็นว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปละกัน
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอืม
หาหารับจากที่นี้นะครับ
อืมขยะทั้งหมดที่มาอยู่ที่นี่นี่เป็นขยะบริจาคทั้งหมด
ใช่ค่ะ ทั้งหมดเลยของที่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ของที่บริจาคจากประชาชนทั่วประเทศค่ะ ส่งมาที่นี่ค่ะ
ค่ะ อืมเมื่อที่นี่ได้ขยะมาทำการคัดแยก
ค่ะ
ขยะเหล่านั้นต้องไปไหนคะ
ก็ส่งโรงหลอมค่ะ เพื่อหลอมแล้วก็ส่งให้กับมูลนิธิต่อ
ส่ง อืมลงหลอมที่ไหนคะ
อยู่ที่สมุทรสาครค่ะ
ตอบมันคือคำถามต่อไป แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจแต่มันไม่ได้มีเพียงทางเส้นเดียวนั้น ทางหนึ่งทางอาจพาไปไกลแสนไกล
เราตามรถสิบล้อนะคะที่ขนขยะอลูมิเนียมนะคะจากบริษัทบางกอกแคนนะคะย่านรังสิตมาที่นี่ค่ะ บริษัท เอส เอส Ingot อลูมิเนียมจำกัดนะคะอยู่จังหวัดสมุทรสาครค่ะมาที่นี่นะคะเพื่อมาดูว่ารถสิบล้อที่ขนขยะอลูมิเนียมมานั้นนะคะมาถึงที่นี่แล้วเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้าง แล้วนี่เขากำลังทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย
กำลังโกยใส่ถาดเพื่อจะเข้าเตาหลอม
เข้าเตาหลอมนี่เป็นขั้นตอนแรกเลยใช่ไหมคะเตาหลอมอยู่ตรงไหนคะเนี่ย
ใช่ครับ เส้นทางนี้ครับ
โอ้โห เดินเข้ามาแค่ด้านหน้านะคะจะรู้เลยว่าความร้อนนะตอนนี้นี่ร้อนมากค่ะ อ๋อนี่พี่เขากำลัง
กำลังตักขนขนใส่เตาหลอม
ขนเอาค่ะขยะ ใส่เตาหลอม มันร้อนมากเลยนะคะ
ร้อนมากครับ
แล้วพี่ก็เข้าไปเขาไม่ร้อนเหรอคะ
ก็ความเคยชินแล้วครับ
เข้าเตาหลอมก็คือความร้อนอยู่ที่
หกร้อยฝ่าหกร้อยห้าสิบถึง หกร้อยหกสิบ
ขั้นต่ำขั้นต่ำสุดก็คือหกร้อยห้าสิบองศาเซลเซียส
หกร้อยห้าสิบถึงหกร้อยเจ็ดสิบ
อืม
ครับ
ทำไมเราถึงต้องใช้อุณหภูมิไม่ต่ำกว่าหกร้อยห้าสิบองศาเซลเซียสคะ
คืออลูมิเนียมจุดหลอมเหลวอยู่ที่หกร้อยห้าสิบขึ้นไป ดังนั้นเราต้องใช้อุณหภูมิที่สูง
อ๋อ คือถ้าใช้ต่ำกว่านี้อลูมิเนียมไม่ละลาย
ไม่ละลายจับตัวเป็นก้อน
ค่ะ
ครับ
แล้วพอใส่เข้าไปก็ต้องอยู่อีกสองชั่วโมง
สองชั่วโมง ครับ
พอ หน้าตาหลังจากที่เข้าไปอยู่ในสองชั่วโมงหน้าตามันออกมาเป็นยังไงอะคะ
ก็เป็นน้ำและเช่นทางนี้ครับ ก็เป็นน้ำมีเนียม
โอ้
หลังจากนั้นเราก็ตักน้ำมีเนียมไม่มาเข้าแม่พิมพ์เป็นบล็อก
ก็แสดงว่าขั้นตอน หลังจากที่สองชั่วโมงผ่านไปแล้ว
ครับ
หน้าตาของอลูมิเนียมที่เป็นชิ้นๆที่เราเห็นเป็นห่วงกระป๋องน้ำอัดลมเป็นฝาอะไรเงี้ยก็จะเป็นน้ำหมดเลย
ครับก็กลายเป็นน้ำ ครับ ครับ
หลอมรวมกันเป็นแบบ
ครับ
เนื้อเดียวกันหมดเลย
เนื้อเดียวกลายเป็นน้ำส้มครับ
กลายเป็นน้ำส้มแต่รับประทานไม่ได้
ครับ ทานไม่ได้ครับ
<laughs> ถ้าทานไปแล้วก็คงจะแย่นะคะ ที่เข็นไปนี่คืออะไรคะ
ที่ได้จากตัวน้ำอลูมิเนียม พวกที่พวกเศษโลหะที่ไม่จำเป็นจะลอยหน้าขึ้นมา
อันนี้นี่คือมันเป็นขี้เถ้าที่ไร้ประโยชน์หรือว่ามันเอาไปทำอะไร
ยังมีประโยชน์อยู่
เอาไปทำอะไรได้คะเนี่ย
เรามา มาร่อนหาตัวค่าอลูมิเนียมออกมา เพื่อมารีไซเคิลต่อ แล้วส่วนที่เหลือขี้เถ้าตัวนี้ก็เราส่งไปทางบริษัทซีเมนต์ไทย
อ๋อ ค่ะ
รีไซเคิล
อา
อีกต่อหนึ่ง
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 อันนี้นี่เขาจะเอาไปรีไซเคิลเป็นอะไรได้คะ
ตัวนี้เขาไปทำพวกเอ่ออิฐบล็อก
อิฐบล็อก
อิฐบล็อกที่เขาปูตามถนน เอาไปผสม
อ๋อ ที่เราเห็นว่ามันมีไฟคุๆนั่นน่ะคืออันนั้นน่ะคือกระบวนการที่ขี้เถ้าที่ได้จากการหลอม
ครับ ใช่ครับ
หลังจากหลอมเสร็จเย็น
ครับ เย็นตัวละ
เย็นก็จะจับตัวเป็นก้อนแบบนี้อา
เป็นก้อน แล้วก็มาเข้ากระบวนการร่อนฝุ่นออก
ขั้นตอนการคัดแยกอลูมิเนียมแบ่งเป็น สาม ขั้นตอนค่ะ เริ่มจากการล่อนฝุ่นผงด้วยเจ้าเครื่องตัวนี้ เครื่องนี้จะมีตะแกรงสองชั้น ทำหน้าที่คัดกรองฝุ่นผงที่ไม่ใช่อลูมิเนียมออกค่ะ ฝุ่นมันก็จะออกไปแล้วที่เหลือมันคืออะไรคะ
ฝุ่นจะออกไป ที่เหลือคือเป็นส่วนผสมพวกอลูมิเนียมที่ยังมีเนื้อติดปะปนอยู่กับตัวขี้เถ้า
อืม
แล้วก็เข้าเครื่องโม่ให้ตัวขี้เถ้าออกจากตัวอลูมิเนียม
อยากเห็นจังเลยค่ะหน้าตาอลูมิเนียมในนี้มันเป็นยังไงคะ
ครับก็ ลักษณะอย่างนี้ นี่คืออลูมิเนียมแล้ว ตัวนี้คืออลูมิเนียม
จึง นี่คืออลูมิเนียมเหรอคะ
ก้อน ใช่ครับ
แต่ว่ายังไม่เสร็จกระบวนการ
ยังไม่เสร็จครับ
จะต้องเอามาทำการ
กรองอีกตอนหนึ่ง
เครื่องคัดกรองฝุ่น
ครับ
เครื่องนี้มันแตกต่างจากไอ้เครื่องแรกที่เราไปเห็นยังไงอะคะ
เครื่องนี้จะมีตัวแม่เหล็ก
อ๋อมีแม่เหล็กจับ
จับเศษเหล็กออกจากส่วนผสมอลูมิเนียม
ทีนี้พอเมื่อกรองออกมาเนี่ย
ครับ
ในส่วนในส่วนของถังอันนี้ก็จะเป็นพวกเศษอลูมิเนียม
ครับ อลูมิเนียมร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อ่าก็ไม่มีส่วนโลหะส่วนอื่นปะปนเข้าไป
ไม่มีส่วนอื่นปะปนเพราะว่าส่วนที่ปะปนเนี่ยมันก็จะถูก
แยกออกไปแม่เหล็กจับออก
แยกออกมา ไหลลงมาที่ข้างล่างนี้
ครับ
เจ้าเครื่องนี้นะคะจะแตกต่างจากเครื่องแรกก็ตรงที่มีแผงแม่เหล็กค่ะคอยดักจับวัตถุที่ไม่ใช่อลูมิเนียมเช่นเหล็กหรือฝาขวดออกค่ะทำไมเราต้องคัดแล้วคัดอีกหรือแยกแล้วแยกอีกจากเครื่องหลายๆเครื่องขนาดนี้คะ
เราต้องการให้เนื้ออลูมิเนียมไม่ปะปนออกไป
อืม
ครับ
อย่างนี้ถ้าเป็นพวกกระป๋องข้างนอกที่เขาไม่ได้เอามาผ่านกระบวนการแปรรูปตรงนี้มันก็จะกลายเป็นขยะไปเลย
ขยะไปสร้างมลภาวะ
อืม
พวกสิ่งแวดล้อมด้วย
อืม
และเราจะไม่เห็นค่าเขาด้วย
อืม
ดังนั้นเราที่เราทำเพื่อเอาขยะมาให้เป็นคุณค่าคุณประโยชน์ เตาเตาตัวนี้ก็เรียกเตาโรตารี่
เตาโรตารี่
เราคือลักษณะว่าคำว่าโรตารี่เขาหมุนรอบในตัวได้
ค่ะ เขาจะหมุนเหมือนหมุนถังปูนน่ะใช่ไหมอ๋อ
ใช่ใช่ใช่ครับลักษณะเหมือนกัน
ค่ะทำไมเราต้องหมุนนะคะ
เพื่อให้น้ำบิเนียมกวนจะได้น้ำอลูมิเนียมละลายไว
อือฮะ อ๋ออย่างอุณห
ใช้ความร้อนดีกว่า
อย่างอุณหภูมิที่อยู่ในเตานี้นี่มันสักเท่าไหร่คะ
ไม่ต่ำกว่าเจ็ดร้อยยี่สิบขึ้นไป
ก็แสดงว่าเหมือนกับเขารวมตัวกันแล้วครั้งหนึ่งในตอนที่หลอมครั้งแรกพอมาครั้งนี้ก็เลยต้องใช้อุณหภูมิสูงขึ้น
ใช่ครับ ครับ สูงขึ้น เพราะว่าบิเนียมจะแข็งตัวขึ้น
อืม ค่ะ ก็คือเนี่ยอย่างที่พี่เขากำลังตักมันเข้าไปเนี่ยก็คือมันจะต้องเข้าไปหลอมหรือว่าทำความร้อนอยู่ในนี้นานแค่ไหนอะคะ
ครับ สองชั่วโมง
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 อู้ได้ยินเสียงเนอะเขาจะดังแบบเปี้ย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 อยู่ในนั้นนะ
ใช่ครับ
เคยดูหนังที่แบบพวกภูเขาไฟระเบิดอะ
คล้ายๆ
คล้ายๆเลยนะคะ ดูค่ะมันไหลคล้ายๆลาวา ที่ไหลมานี่นี่คืออะไรคะเนี่ย
น้ำอลูมิเนียม
อาร์มอลูมิเนียม
ครับ
หลังจากเผาด้วยความร้อนอีกครั้งที่เครื่องโรตารี่นะคะก็จะได้อลูมิเนียมแท่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หน้าตาก็จะเป็นเจ้าแท่งอลูมิเนียมแบบที่เห็นนี้แหละค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการของที่โรงงานแห่งนี้นะคะ อลูมิเนียมแท่งเหล่านี้ก็จะต้องออกเดินทางไปสู่โรงงานฉีดอลูมิเนียมซึ่งอยู่ห่างจากโรงงานนี้ไปไม่กี่สิบกิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ที่นั่นนะคะจะนำแท่งอลูมิเนียมหลอมด้วยความร้อนและตักใส่ถ้วยเข้าสู่เครื่องจักรเพื่ออัดตามแบบแม่พิมพ์ เมื่อได้หน้าตาของอลูมิเนียมอย่างที่มูลนิธิต้องการแล้วก็จะลำเลียงไปที่มูลนิธิขาเทียมในสมเด็จย่าอยู่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ถ้าอยากจะรู้นะคะว่าหน้าตาอลูมิเนียมจะเปลี่ยนไปอย่างไรก็ต้องเดินทางไปที่นั่นค่ะ